เอา วัตตา เปิดคลิปมาโดนเด็กกระโปงเล่นงาน เสียงผมกระตุกอีกแล้ว แล้วตอนนี้ผมจะเจอปูตัวสีเทาเพราะว่ามัน map ยังไม่โหลด อีกอย่างวันนี้น่าจะ lag แบบ Skibidi Toilet อาจารย์ใบมีดไปเลยเหมือนเดิมอันตอมิก ตอนนี้ lag มากมันไปทีละเฟรม No bro การแดดเหมือนเดดไปทีละ1 ถึง 2 เซน No ดัมมี่ตัวสีเทาดัมมี่ชาปูน ไม่น่ามาเล่นเซิร์ฟปกติเลยน่าจะมาเล่นเซิร์ฟวีแหละตัดภาพไปที่เซิร์ฟวีดีกว่า โอเคเราก็มาที่เซิร์ฟวีแล้วนะ เซิร์ฟเมื่อกี้รับไม่ไหวจริงๆโทรศัพท์น่าจะระเบิดนะครับ ยกโชว์ไปทีหนึ่ง ตีแบบนี้ ก็คือตั้งแต่เราเล่น The Strongest Battleground เราไม่เคยรับ emote ส่วน emote น้ำหนักนี่ก็คือเราได้มาฟรีนะ เราไม่ได้จัดการ50แต่ดูคิวดิ101คิว 1 2 3 สกิลนี้เหมือนเดิม combo 1 2ตัดพิกเซลนี่ combo ผมนะ อย่าไปก๊อปปี้เพราะมันใช้ไม่ได้ ผมใช้เอาไว้เล่น ให้มันเลื่อนรถเฉยๆแล้วค่อย combo ใหม่ เนี่ยงัดขึ้นหรือไม่ก็ย่ำกระหม่อมไม่โดน เนี่ยย่ำกระหม่อม โอ้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม เปลี่ยนเป็นไซตามะดีกว่าทุกคน อ๋ออันนี้เป็นผ้าคลุมใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย คือใช้ได้ อ๋อเข้ากลุ่มถึงจะได้ใช่ไหม อันนี้เป็นออร่าเฮ้ยไปปิดจะไหม อันนี้ออร่ามีออร่า 4,600 คิว 5,600 คิว 5,900 คิว 9,000 คิว 10,000 คิว 20,000 คิวฮะ โอ้โห แสดงว่า ผมเจอออร่า10,000 คิวมาเยอะดิ อันนี้เข้ากลุ่มใช่ไหมถึงจะได้เดี๋ยวเราเข้าไปเข้านะครับคลิปหน้านะ ฮะ อ๋อลืมไป เข้ากลุ่มแล้ว ว้าวได้ผ้าคลุมมาแล้ว แล้วผ้าคลุมนี้ช่วยอะไรอ่ะ ตีแรงขึ้นเหรอ ช่วยอะไร wall combo ถังขยะเกะกะ มันนี่ มีมอนอยู่ใกล้ๆ ไม่สามารถหยิบถังขยะได้ เสียงอาจจะเบา ออกไปดิ แล้วเราก็จะเอาถังขยะไปโยนทิ้ง แล้วก็เอาดัมมี่กลับมาใหม่ ดัมมี่ไป เลยต้นมะม่วง ไอ้ดัมมี่ โอ้ถ้าใช้ skill นี้ก็ finisher เลยดิ เอา finisher ไปเลยก็ได้ที่จริงผมเรียก finisher ว่า finish ก่อน ตอนนี้ finisher ไอเจ็บกดเราก็จะต่อยน้องดัมมี่ขี้ไหล ไปหาต้นมะพร้าว เกิงอาณาเขตม่วงศิลตัดสีม่วงปิ้วดัมมี่ไม่ตายศิลตัดสีม่วงแบบของปลอม เออ วันนี้เราจะ wall combo ครั้งแรกกัน สามสี่อ้าวทำไมเรา wall combo ไม่ได้ บอกหน่อยทำไมเรา wall combo ไม่ได้ อุตส่าห์ติดกำแพงอันนี้หนึ่งสองหรือว่ามันเลยกำแพงสองสามเนี่ย wall combo ไม่ได้เนี่ย wall combo ไม่ได้ หรือว่าต้องกด ulti ก่อน ต้องกด ulti ก่อนหรือเปล่าหนึ่งสองสามผลักดัมมี่ไปผลักดัมมี่ไปไม่จะมีคนถามนะว่าทำไมพี่ไม่ respawn ดัมมี่ตรงนั้น เห็นผมแต่งตัวมี Robux แบบนี้แต่ผมไม่มีปัญญาเติมอันนี้นะ game pass เซิร์ฟวีของ Strongest เพราะมันแพงมาก นี่ของแต่งตัวผมก็5 Robux 2 Robux ทั้งนั้น ดาบข้างหลังนี่15 Robux หัว Roblox ฟรี หน้าฟรี ผมฟรี เสื้อกับกางเกงRobux รวมเป็นผมแต่งไอ้นี่เอง ผมแต่งแค่25 Robux เอง ผมแต่งตัวเนี่ยแค่25 Robux เอง แต่ผมเติม Robux ไป200กว่า Robux แล้วนะพูดจริงผมพูดจริงนะผมเติม Robux ไป200กว่า Robux แล้วแต่ผมใช้ไงฟุ่มไปเลยไปกับการเติม game pass ใน map ซึนามิในการคิวคนอื่นใน map ซึนามิจนเขาหัวร้อน แล้วเขาก็พิมพ์ GG ทั้งที่เขาไม่ได้ฆ่าเรา วันนี้เราจะมา คือ ทัสึมากิก็มี wall combo ใช่ไหม นั้นก็ได้ ก็จะ wall combo ลงศพหินของทัสึมากิ แล้วขัง คือมันจะอยู่นานใช่ไหมไอเนี่ย ถ้าไม่โดนศัตรู แต่ไอ้นี่โดน 1 2 3นี่ เห็นปุ่มสีส้มๆตรงนี้ไหมผมเวลาอัดมันจะขึ้นมาเนาะนานแล้ว จะเบลอแล้วกันเนาะ แต่ทุกคนไม่เป็นไรวันนี้ก็ เราจะมาไอ้นี่นะ สอนก็ได้ที่ผมเคยสอนไปอ่ะสอนกดรับผ้าคลุมที่ของผมแบบนี้ ให้กดเข้าไปตรงนี้เลยนะทุกคน พอกดเข้ามาแล้วก็จะมีอันนี้ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมวงให้ เนี่ย นี่เลยกดอันนี้ ต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ นี่ต้องเข้ากลุ่มก่อนส่วนใครที่มี Robux ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอันนี้มีแล้วนะ1 spin เป็นการสุ่ม1 spin 79 Robux 3 spin 237 Robux 5 spin 395 Robux โอเคครับ โอเคนะ ไอเด็กบ้า เหมือนขั้วแม่เหล็กในวิชาวิทยาศาสตร์เลยเว้ย จังหวะนี้ผมก็จะได้ลงคลิปแคสเกมบ่อยหน่อยนะเพราะว่าปิดเทอมสักทีไอ้บ้า เพิ่งปิดเทอมเมื่อวานเองนะครับวันนี้เป็นวันปิดเทอมวันแรก และไม่รู้ว่าผมจะต้องไปโรงเรียนวันจันทร์ไหมเพราะว่าภาษาอังกฤษโคตรยากเลย มันยากแค่ฉบับ3นะ ฉบับอื่นโคตรง่าย แต่เพื่อนบอกยากนะ อ้าว finisher ส่วนคณิตก็เป็นการหลักหน่วยคูณหลักพันหลักแล้วก็การหารหลักหน่วยคูณเอ้ย เฮ้ยเอ้ยทุย หลักหน่วยหารยาวหลักกับหลักพัน ก็ถือว่าง่ายนะเพราะว่าผมก็ชอบวิชาคณิตอยู่แล้ว แล้วก็ปกติก็จะได้เต็มทุกทีนะครับวิชาคณิต ใครบอกว่าผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนเด็กเรียนไม่เก่งก็ว่าไปเลยครับผมเพราะว่ามันไม่จริง เด็กปัญญาอ่อนนะว่าไปก่อน แต่ว่า เด็กเรียนไม่เก่งอ่ะ ก็สมเหตุสมผลนะ แต่ว่าเรียนไม่เก่งตรงไหน เพราะว่าผมสอบได้ที่สองทุกปี และผมไม่มีทางสอบได้ที่หนึ่ง ไม่ใช่ไม่มีทางดิพูดผิด คือมันแบบ ทำไมอ่ะมันแบบ ผมไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งอ่ะ ใครกดไลค์ให้ผมคลิปนี้หรือว่าใครดูจนจบ ผมขอให้ อันนี้เลย สอบ ได้ เกรดสี่ เกรดสี่นะครับเกรดสี่ เฮ้ยเกรดสี่เกรดสี่ เกรดสี่นะครับ โอเคนะใครดูคลิปนี้จนจบขอให้ได้เกรดสี่เด้อ สำหรับคนที่ยังไม่สอบนะคนที่สอบแล้วก็ขอให้ได้เกรดสี่ สำหรับเจ้าซึมากิผมว่ามันเล่นมันดีว่ะ 1 2 3แล้วดัมมี่โดนผลักไม่โดน อ้าว ยังไงอะ ผลักแบบนี้แล้วก็ผลักคุณเหรอ ได้ยินเสียงการใช้นะแต่ใช้ไม่ได้อะ ทุกคนเคสให้เวลามันเกิน เวลามันเกิน15 นาทีได้เนี่ยต้องทำไงเนี่ย เวลาผมแคสเกิน15 นาทีไอคลิปแคสเกมคลิปแรกอะรู้ไหมนั่นคือคลิปที่2ของคลิปแคสเกมคลิปแรกคลิปแคสเกมคลิปแรกของผมมันก็แบบ มันเป็นแคสเกมเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีปุ่มสีฟ้าครับไม่ใช่ปุ่มสีส้ม แล้วมันก็แคสเกิน10 นาทีเพราะว่าแม่ใช้ให้ไปล้างจาน แล้วมันก็ยาว30 กว่านะแล้วผมก็โดนปฏิเสธในการลงคลิป แล้วผมก็มาลงคลิปใหม่ในเวลาที่ไม่ต่ำกว่า15 นาที และตอนนี้ทำไมผมเปลี่ยนเป็นโหมดบลาคลั่ง มันเป็นของกาโร่ไม่ใช่ เดี๋ยวอันติไม่พร้อมอันติไม่พร้อมอะไรกันอันติไม่พร้อมอันติไม่พร้อม Yo what's up bro คือทุกคนช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าเพื่อนผมโกหกไหมเพื่อนผมบอกว่ามันสั่ง ชุดของทุกตัวละครในดาบพิฆาตอสูร มันมีเกือบพันตัวเลยนะเพื่อน แล้วมันบอกมันสั่งของแท้จากญี่ปุ่นมา ตัวเป็นหมื่น มันใช่เหรอทุกคน มันบอกมันจะสั่งชุดทันจิโร่ให้ผมแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อหน้ากากให้ด้วยแล้วจะเป็นดาบจริงแล้วก็มันซื้อดาบของทุกตัวละครมา แล้วก็ซื้อชุดของทุกตัวละครมาวิกผมของทุกตัวละครเครื่องประดับของทุกตัวละครมันบอกแบบนี้นะ ทุกคน มันโม้ปะเนี่ย ผมว่ามันโม้นะแล้วมันบอกว่า